เครื่องนี้มันจะ ฝุ่นมันเยอะนะครับก็คือว่า มันจะเปิดไม่ติดฝุ่นเยอะเดี๋ยวเราจะเป่าฝุ่นนะครับแล้วก็ เป่าฝุ่นทำความสะอาดนะครับแล้วเราก็จะใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ฝุ่นมันเยอะ ช่วงพวกนี้จะเป็นแผงนะแผงตรงที่กดนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแผ่นกดเหมือนของเครื่องคิดเลขนะครับฝุ่นมันเยอะมากนะครับ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นตัวปิดเปิดนะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม แบบเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ถ้าตัวนี้ฝุ่นมันเกาะเนี่ยมันจะทำให้เราเปิดไม่ติดนะครับอันนี้ผมได้ทำการ เช็ดเอาลูกกลิ้งออกมาเช็ดแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเช็ดไปรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาเช็ดอีกรอบหนึ่งนี่ครับ เนี่ยจะเป็นลูกกลิ้งนะครับนี่ เรามาเช็ดทำความสะอาดนะครับ เพราะฝุ่นมันเกาะเยอะนะครับ ฝุ่นเกาะเยอะแล้วมันจะเปิดไม่ติดนะครับมันจะเป็นปุ่มการเปิดเครื่องนะครับ อันนี้ เป็นปุ่มการเปิดเครื่อง ฟังก์ชันต่างๆนะครับปุ่มตรงนี้นะครับ นี่ครับเช็ดฝุ่น ฝุ่นเกาะนะครับมันเลยทำให้เปิดไม่ติด เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่ครับมันจะเป็นตัวสไลด์ตัวเนี้ยสไลด์สวิตช์ปิดเปิด แล้วก็มันจะมีฟังก์ชันต่างๆตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าฝุ่นมันเกาะมันจะทำให้เปิดไม่ติดหรือว่า เปิด กดไม่ได้กดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเป่าฝุ่นออกนิดนึง ระวังกระเด็นนะครับ นี่เลยกระเด็นเกือบหายเลย ถ้าหายนี่ยุ่งเลยนะครับ พอครับเดี๋ยวกระเด็นเดี๋ยวมันกระเด็นนะครับ แล้วก็เป่าตัวนี้จะเป็นตัวปริ้นนะครับปรินเตอร์ เครื่องคิดเลขแต่ละรุ่นเนี่ยมันด้านนอกรูปทรงไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวปริ้นมันจะเหมือนกันนะครับมันจะเป็นตัวเดียวกัน หลักการตัวเดียวกันเลยนะครับเครื่องปริ้นอาจจะเป็นตัวเดียวกันแต่ว่า รูปทรงอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเป่าเสร็จแล้วเราก็จะหล่อลื่นด้วยน้ำมันหยอดจักรนะครับน้ำมันหยอดจักรเสร็จแล้วเราก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับ ครับเพื่อนๆ เครื่องนี้ตอนแรกมันเปิดไม่ติดนะครับเพราะว่า ตอนที่เราเปิดเนี่ยเราจะเปิดสวิตช์ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเปิดสวิตช์ตรงนี้ ทีนี้ตอนแรกมันเปิดไม่ติดเพราะว่าฝุ่นมันเข้าไปจับตรงแผงวงจรนะครับ แล้วก็ยางลูกกลิ้งนะครับมันเลยทำให้ มันไม่ครบวงจรนะครับทีนี้มันเปิดไม่ติดทีนี้เราได้ทำความสะอาดเป่าฝุ่นแล้วก็ทำความสะอาดไปแล้วมันก็เปิดได้แล้วนะครับผม ครับ เปิดได้ ส่วนตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันมันจะมีหลายฟังก์ชันนะครับมันจะมี ปิดเปิดแล้วก็ P นี่คือตำแหน่งพิมพ์นะครับ เราจะเลื่อนมาที่ตำแหน่งพิมพ์ พิมพ์นี่ก็คือเวลากดแล้วเครื่องจะพิมพ์เองนะครับ นะครับ ถ้าเรากดพิมพ์เนี่ยมันจะพิมพ์เองนะครับ บอก นะครับมันจะพิมพ์เองแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่หมึกนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่หมึกกันเลยนะครับ หมึกตัวนี้มันจะมีน้ำยาหมึกเราจะหยอดตรงนี้นะครับ เวลาที่เราจะหยอดน้ำยาหมึกเนี่ยมันจะมี ปุ่มสีแดงกับสีแดงกับสีดำนะครับ นี่ครับปุ่มสีแดงกับสีดำ เวลาที่เราจะหยอดน้ำหมึกเราก็เอาน้ำหมึกมาหยอดตรงนี้ได้เลยนะครับฟองน้ำตรงนี้ นะครับ นี่ครับเราหยอดตรงนี้ได้เลยมันจะมีสีแดงกับสีดำนะครับ หยอดเสร็จแล้วเราก็มาใส่ตรงนี้เองนะครับใส่ง่ายๆนะครับ ตัวนี้มันจะมีสปริงเป็นตัวล็อกอยู่นะครับ ตัวนี้สปริงตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกตรงนี้ไม่ให้มันหลุดนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเฉยๆนะครับปิดก่อนก็ดีนะครับปิดเครื่องแล้วก็ อันนี้ก็สวมกันไปได้เลยตรงๆเลยนะครับ สวมไปแบบนี้เลย นะครับแบบนี้ก็อยู่แล้วนะครับผมนี่ครับ อยู่แล้วแล้วเราก็ปิดฝานะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้มันกับผมมันไม่มีกระดาษปริ้นนะครับพอดีว่ากระดาษปริ้นหมด นะครับเดี๋ยวจะแกะออกมาอีกทีนึง เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ แกะไม่ออก โอเคออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ฟังก์ชัน คิดเลขธรรมดานะครับคิดเลขธรรมดา บวก อันนี้คิดเลขธรรมดานะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ฟังก์ชัน พิมพ์ นี้มันจะเขียนว่า p นะครับ พิมพ์ละ แล้วก็บวก นะครับพิมพ์ละแล้วก็ เท่ากับ บวก เท่ากับตัวนี้เลย กดตัวนี้อีกทีแล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวลบออกนะครับ นะครับผม ประมาณนี้นะครับ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งจากคล้ายๆนี้นะครับแต่ว่า มันก็ทำงานคล้ายๆกันนะครับ โอเคนะครับก็จับประมาณนี้นะครับเครื่องคิดเลขคันนี้เครื่องนี้นะครับตอนแรกมันเปิดไม่ติดนะครับเพราะว่าสวิตช์ตัวนี้มันเสียนะครับเพราะว่าฝุ่นมันเกาะอยู่ด้านในนะครับตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่ผ้านะครับเรายังไม่ได้ใส่กระดาษนะครับผม กระดาษหมด นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาลองกันเลยนะครับตอนแรกมันเปิดไม่ติดนะครับ ไปที่ P นะครับปริ้นนะครับเดี๋ยวเราจะลองกดไป เลขมั่วๆไปนะครับบวก นี่ครับตีมาแล้วนะครับ บวก 4มีเลยนะครับเห็นไหม มันตีเลขออกมาแล้วนะครับนี่แหละครับ นะครับ นี่ครับ ตีเลขออกมาแล้วนะครับผม